สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นทำต้มยำปลากระป๋องค่ะ ปุ่นทำถ้วยหนึ่งนะคะทำกินแบบง่ายๆค่ะ ก็ใช้สมุนไพรไทยนะคะที่มีคุณประโยชน์ในการต่อต้านโรคนะคะ ปุ่นจะใส่ใบกะเพราไปด้วยค่ะใบกะเพรานี่ก็จะทำให้น้ำต้มยำหอมแล้วก็สดคล่องคอขึ้นค่ะหอมกระเทียมค่ะ ปุ่นใช้หอมแขกนะคะบุบพอแตกใส่ลงไปเนี่ยจะทำให้น้ำซุปหวานค่ะแล้วก็ตัวหัวหอมก็กินได้ด้วยนะคะจะมีรสหวานค่ะ ปุ่นก็ใช้รากผักชี ใบมะกรูดข่าตะไคร้มะนาวแล้วก็พริกขี้หนูสวนเหมือนกับเครื่องต้มยำทั่วไปนะคะแล้วก็ใช้ปลากระป๋องปองเดียวค่ะวันนี้ปุ่นทำถ้วยเดียวค่ะ ค่ะไปทำต้มยำปลากระป๋องกินกันค่ะน้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หอมแขกค่ะทุกอย่างเราบุบก่อนนะคะ ตะไคร้บุบ รากผักชีบุบ ข่าบุบ กระเทียมบุบ พริกสดบุบค่ะเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปนะคะใช้เฉพาะเนื้อนะคะไม่ใช่น้ำซอสค่ะใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะปุ่นใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะเพิ่มความเข้มเพิ่มความเข้มข้นกับน้ำซุปค่ะเดือดไปสักพักแล้วเราก็ปรุงรสนะคะน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายใส่ช้อนชาเดียวพอค่ะคุณไม่ต้องการให้หวานมากน้ำปลาประมาณสองช้อนกินข้าวนะคะปรุงรสได้ตามที่ต้องการแล้วใส่ใบกะเพราลงไปค่ะเราก็ปิดไฟค่ะปิดไฟแล้วบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปค่ะ ก็ปิดไฟและบีบน้ำมะนาวเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำมะนาวขมนะคะ ค่ะเสร็จแล้วต้มยำปลากระป๋องแบบง่ายๆค่ะ ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านแบบนี้ก็เป็นอีกเมนูนึงนะคะที่ว่าสนใจเหมือนกันค่ะ ทำได้ง่ายๆค่ะ สดคล่องคอลายโควิดในตัวค่ะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวคุณปุ่นด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ